วันนี้ก็ดิฉันในนามตัวแทนผู้จัดโครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และการทำกิจกรรมจิตอาสาในครั้งนี้ ก็เป็นแนวทางที่น้อมนำตามแนวทางพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ให้พวกเราทำดีด้วยหัวใจนะคะ และก็คาดว่านักเรียนโรงเรียนลำพญาประชานุเคราะห์ในปีการศึกษานี้ จะเป็นแกนนำที่นำกลับไปพัฒนาโรงเรียนพัฒนาชุมชน และก็สานความดีให้กับชุมชนลำพญาและสังคมต่อไป
จุดมุ่งหมายก็คือการรักษาเทือกเขาลำพญาพื้นที่เป็นป่าสีเขียวให้งดงามไม่จางหาย
นะครับไม่ใช่ปฏิบัติเฉพาะวันนี้นะครับ ต้องปฏิบัติที่โรงเรียนปฏิบัติที่บ้านนะครับ ต้องให้ทำให้เกิดจนเป็นคุณลักษณะของเรา นี่คือเป้าหมายของหลักสูตรของโรงเรียนนะครับ
ขอขอบคุณอาจารย์หมวกแดงปันยิ้มทุกคนนะครับ ที่ทำให้เด็กๆทุกคนมีรอยยิ้มมีความสุขครับ ขอบคุณมากครับ